ฟุ้งก็แค่รู้ว่ามันฟุ้งซ่านไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน คนหลายคนถามทำยังไงคะ จะเจริญสติแล้วให้มันสงบมึงไม่มีทางสงบหรอก เพราะมันจะทำให้มันสงบ มันอยากให้สงบยิ่งไม่สงบมันยิ่งฟุ้งซ่าน มึงเจริญสติมันก็เจริญไปสิ ฮะมึงเจริญสติเพื่อหวังความสงบภาวนาเนี่ยเขาเพื่อละเพื่อทิ้ง เพื่อให้เห็นความจริงถูกไหมของอารมณ์และความคิดแต่ไม่ใช่มาหวังผล มันไม่ใช่เรื่องของผลนะภาวนาผลเป็นเรื่องของธรรมชาติเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือสร้างเหตุที่ถูกต้องเหตุมันมาก เหตุมันพอเหตุมันถึงผลมันมาเอง ไม่ต้องวิ่งหาผลผลมาวิ่งชนเอง สร้างเหตุอย่างเดียวพออย่าไปหวังผล โยนผงทิ้งซะ เราหวังเราก็ผิดหวัง แต่ถ้าเราไม่หวังเราก็ไม่มีผิดหวังนะ เรารอคอยสิ่งใดก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้น ถูกไหม ชีวิตนี้เรารักใครมากที่สุด
ถูกค่ะ
นะ
รักตัวเอง
เรารักตัวเองแล้วทุกวันนี้เราทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะตัวเองเนี่ย เพราะรักตัวเองมาก พยายามรักษาปกป้องไม่ให้ตัวเองเสียใจ ไม่ให้ตัวเองเป็นทุกข์ ไม่ให้ตัวเองดับสลายไม่ให้ตัวเองแก่ไม่ให้ตัวเองเจ็บไม่ให้ตัวเองตาย ไอ้ตัวเองที่ว่าที่เรารักษาเนี่ยมันเป็นแค่นิยายเรื่องนึง มันไม่ได้มีอยู่จริง เรากำลังรักษาของที่ไม่ได้มีอยู่จริงเราก็เหมือนคนบ้าวิ่งไขว่คว้าเงาตัวเองในอากาศ แต่เงานั้นไม่ได้มีอยู่จริง
ไขว่คว้าเงา มันก็คิดอย่างนี้กันมาทั้งนั้นใช่ไหมหมายถึงว่าสร้างสติเพื่อที่จะเอาความสงบอะ
คิดว่า ก็นี่ไง หวังไหมล่ะ
หวัง
มันสร้างเหตุไหมล่ะ เดี๋ยวแป๊บๆก็บอกมันยังไม่สงบเลย ก็มึงหมายผิดน่ะมึงไปตามเนื้อเรื่อง มึงไปหมายผิดการปฏิบัติธรรมต้องออกจากเนื้อเรื่องของการปฏิบัติธรรมถึงจะเห็นการปฏิบัติธรรม ก่อนปฏิบัติธรรม ก่อนปฏิบัติธรรมนะ ถ้าเราเห็นก่อนที่จะมีผู้ปฏิบัติธรรม ช่วงจังหวะนั้นแหละก่อนการปฏิบัติธรรมนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเข้าไปในเนื้อเรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้วนั่นไม่ใช่การปฏิบัติธรรมแล้วนั่นคือการหลงเนื้อเรื่องเป็นผู้ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
แล้วเขาก็ตกไปฟากนี้กันเยอะเลยมีวิธีการขบวนการมีกรอบมีเราเป็นผู้ปฏิบัติมีเราเป็นผู้ให้ผล แต่ถ้า เห็นจิตก่อนที่มันจะมีการปฏิบัติธรรมเป็นจิตที่ปกติสุขแล้วอยู่ๆมันก็อยากขึ้นมาอยู่ๆมันก็นึกถึงนิพพานขึ้นมาอยู่ๆก็อยากมีสติเห็นต้นจิตน่ะ พยายามทำอะไรให้เป็นอะไรเห็นต้นจิตพยายามเห็นตัวเนี้ยตัวนี้มากๆมากๆก็จะเห็นว่า อวิชชาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากความเข้าใจผิดมันเลยมุ่งเอาตัวเราไปกระทำอะไรเพื่อให้ได้อะไรอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้ต่างหากจึงจะทำลายอวิชชาได้ นอกนั้นทำลายไม่ได้เป็นปลายจิตหมด
ไงก็ต้องเห็นต้นจิต
ต้องเห็นต้นจิตถ้าจะเห็นต้นจิตมากๆต้องมีสติมาก มีสติตั้งมั่นอย่างต่อเนื่องมากถึงจะเห็นตัวนี้มาก มันอยู่ที่กำลังสติ สติปัญญานะ ความสงบที่แท้จริงอ่ะ เกิดจากตัณหาที่มันดับ ไม่ใช่เราไปทำให้สงบ สงบก่อนจึงสุข แต่ถ้าสุขก่อนแล้วค่อยสงบตัวนี้ยังเป็นเวทนา
อืม
แต่ถ้าสงบก่อนแล้วจึงสุขตัวนี้ไม่ใช่เวทนา ตัวนี้พ้นไปจากเวทนา คนส่วนใหญ่จะไปทำให้ความสงบ แต่จริงๆอ่ะใจเนี่ยนะเอาจริงๆเลยเนี่ยมันสงบอยู่แล้ว แต่มันเล่าร้อนด้วยอะไรมันจะเล่าร้อนเป็นช่วงๆเล่าร้อนด้วยตัณหาที่บีบคั้น
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ทำตามตัณหาที่บีบคั้นเราหลงมันมานานโดยเป็นอนุสัยมันก็จะเกิดความเล่าร้อนทนอยู่ไม่ได้โดนบีบบังคับใจให้ไปทำตามมัน ทีนี้เวลาที่เราจะฝืนเราต้องเห็นการทำงานของตัณหาที่มันบีบคั้นเกิดความเล่าร้อนแล้วต้องมีหิริโอตตัปปะมีศรัทธามีความเพียรที่จะไม่ไปกับมันตั้งมั่นอยู่ในธาตุลม แล้วกำลังของตัณหาหรือกำลังของอนุสัยมันจะเบาบาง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 ลง จากการที่เราไม่ได้ทำอะไร สตินี่แหละจะเป็นตัวลบล้างเองเราไม่ต้องมาทำอะไร ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ความอยากหรืออยากให้ไม่มีหรือหวังที่จะไปดับมันมันคนละเรื่องกัน